Let me know when the lights go out and we open our eyes. Out there in the silence, I'll be gone. One, two, three, four, five, six, seven, eight.
อ๋อสวัสดีด้วยนะผมว่าผม Lucky Game Set Channel นะผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแตกไฟล์นะครับผม ก็ไอที่เราต้องใช้นะผม ช้าหน่อยนะครับผม ที่เราต้องใช้ก็คือนี่แหละเดี๋ยวหาแอปก่อน ไหนวะ นี่ผม Yes File Folder นะครับผม อย่างไหนดี หน้าใหม่แม่งนะครับผม อันนี้ครับผมแล้วก็ คือมีแอปเดียวนั่นแหละ แต่มันจะผมจะเสนอให้อีกแอปหนึ่งเป็นแอปที่ผมรู้จักเหมือนกัน รอแป๊บนะผม ชื่อแอปนี้มันชื่อว่า ไอ อาร์ นะผม กด ค้นหาไปนะผม เนี่ยผมแอปนี้นะผม ผมแนะนำให้ใช้เหมือนกันนะผม แต่ผมส่วนมากผมจะใช้นี้ถนัดนี้มากกว่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มาออกก่อน นั่นแหละ นะผม เนี่ยนะผม สมมติเรา อะไรล่ะ เราจะแตกไฟล์แอปอะไรอ่ะ นี่จะสอนแบบละเอียดเลยนะผม มีคนขอมานะผม ผมเคยทำไปแล้วแหละ แต่เขาน่าจะไม่รู้เรื่องนะผม เดี๋ยว เราจะแตกไฟล์อะไรดี ดูแหลกๆไว้เรื่อง อืมน้องแรกน้องแรกอันนี้ก็เป็นทดสอบแอปอัดด้วยนะผม เอส ซี อาร์ นะครับ เดี๋ยวดูไฟล์ว่างเปล่าที่อะไรล่ะ มันไม่ใช่ไฟล์ว่างเปล่านี่ไง สมมตินี่ผมจะแตกไฟล์นี้พอดีเลย อะไร Minecraft สาม แซด อะไรเนี่ยผมเป็นฟอนต์ Minecraft นะผม กดตรงนี้นะผมหรือ หรือเข้าไปกดก็ได้นะผม เข้าไปกดแตกไฟล์ เข้าไปกดนะผม แล้วกดแตกไฟล์นะผม แต่ส่วนมาก ผมจะไม่เข้าไปกด ผมจะกดแช่ตรงนี้ แล้วก็กด เพิ่มเติม แล้วกดแตกไฟล์ไปที่ตรงนี้นะผม เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ กดแช่ที่ไฟล์ที่เราอยากแตกนะผม กดแช่ปุ๊บ แล้วกดเพิ่มเติมตรงนี้นะผม กดเข้าไป แล้วกดแตกไฟล์ไปที่ตรงนี้ผม ตรงที่ผมอันนี้อยู่นะผม กดเข้าไปนะผม ทีนี้ผมจะให้เลือกแบบนี้ผมเราไม่ต้องไปกดอะไรนะผม เรากดตกลงไปเลยนะผม ไม่ต้องไปติ๊กอะไรมันนะผม กดตกลง นี่นะผม เราก็จะได้มาแล้วนะผม แบบนี้นะผมก็ทำได้เกือบทุกอย่าง ทุกอย่างนะผม พวก แซด ไอ พี พวกเนี้ย แล้วก็ เจ็ด แซด นะผม อันนี้เป็นฟอนต์ใหม่ ฟอนต์ใหม่ครับ ผมก็จะเอาไปทำ intro นะผม เนี่ยผมการแตกไฟล์ง่ายๆนะผม เพียงแค่คุณมีแอปสองแอปนี้ผม ไอ อาร์ กับ อี เอส File Folder นะผมสามารถดาวน์โหลดได้ตาม Play Store ทั่วไปเลยนะครับผม โอเคครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะผมและอย่าลืมกดแชร์ ให้ให้เพื่อนๆดูคลิปนี้กันด้วย ซึ่งต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า แป๊บนะครับ บ๊ายบายครับ
And I